อาณิชาขาเพิ่งผ่านวันเกิดพี่โน่มาเลย
เออ
สามสามสิบเจ็ดหมาดๆเนาะ
ใช่ สามเจ็ดแล้ว
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ในวันนั้น
จริง ๆ ก็เป็นวันที่ง่าย ๆ ธรรมดานะคะ ก็แบบฉลองวันเกิดกัน เป่าเค้กอะไรแค่นั้นเอง
แล้วเราเซอร์ไพรส์พี่โน่ยังไงบ้าง
อยู่มองตรง
จริง ๆ ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายเลย ก็แค่ไปที่บ้านพี่โน่ไปกับแม่อะค่ะ แล้วก็ถือเค้กเข้าไป Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ด้วย ก็เดินเข้าไปว่าแบบ เออ เอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
อย่างอย่างเรื่อง
แล้ว reaction จากทางพี่โน่เองเขาก็ตกใจไหมหรือว่าเขาก็รู้
เขาก็ เขาก็ อ๋อ เออ ๆ โอเค ๆ มาเป่าเค้กกัน แค่นั้นเลยค่ะ
อ๋อ
อย่างตัวเค้กเตรียมนานไหมว่าต้องเป็นคอนเซ็ปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ คือพี่โน่เขาชอบกินเค้กที่มันแบบหาง่ายมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ้อ รู้ว่าเป็นร้านนี้ก็แค่สั่งมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เค้กแบบเราต้องลงมือทำเอง
ไม่ค่ะ ถ้าทำเองเดี๋ยวจะไม่ได้กินค่ะ
เออ
มีของขวัญ
อะไรนะคะ
ของขวัญ
อะไร
เค้ก แล้วก็คือจริง ๆ เป็นของขวัญที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่ามันใกล้ ๆ วันเกิดพอดี ก็เป็นแว่นค่ะที่แบบซื้อให้เพราะว่าพี่โน่ชอบมาแย่งของหนูใส่
เอา
ใช่ แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า หือ อย่ามาแย่งกันใส่ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยซื้อให้ไปเลย
ก็กลายเป็นแว่นคู่
อันนี้เราเลือกเรา
ก็ไม่เชิงคู่อะค่ะ ก็ไม่ได้ใส่มาคู่กันขนาดนั้น
แต่มันเหมือนกัน
ก็อาจจะชอบอันที่มันแบบลักษณะเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราเลือกให้เขาเลยหรือว่าเขาแบบเลือกมาให้เลย
ก็เรารู้ เพราะว่าเขาแย่งเราใส่บ่อยก็พอรู้แล้วว่าชอบแน่
อ๋อ
ๆ เลย ก็ซื้อมาให้เลย
แต่ถ้ามีโอกาสได้ใส่คู่กันก็จะดูเป็นแว่นคู่ทันทีไหม
ก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ
อ่า
แต่ความไม่ธรรมดาก็คือแคปชั่นค่ะสามสิบเจ็ดปีน่ารัก
ยังน่ารักอยู่เลย
น่ารักไหมล่ะ
น่ารักยังไง
น่ารักค่ะ
เขาน่ารักยังไง
จังหวะนั้นเออ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแคปชั่นนั้นมา
คำนี้มันดูแบบ
ก็น่ารักเหมือนเดิม ก็ เฮ้ย
เขาน่ารักยังไงณิชา
ก็ ก็ อืม โอ้โฮ เออ ก็
คำว่าน่ารักหมายถึงนิสัยหรือว่าหน้าตา
ก็น่ารักแบบ ก็ทุกอย่าง ใช่ แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่น่ารักดี เราชอบอะไรที่มันแบบสบาย ๆ ง่าย ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันมวลรวมมันก็เลยเป็นคำว่าน่ารักเหมือนเดิม
น่ารักน่ารักไหมน่ารัก
อันนี้อะไรนะ
ชม
<laughs>
ตอนตอนตอนที่เราพิมพ์ไปแอบจั๊กจี้ตัวเองไหมแบบว่าเฮ้ยเราเขียนอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ๆ เพราะว่าวันนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นฟีลที่มันน่ารักจริง ๆ มัน มันไม่ได้มีแค่หนู ก็มีแบบแม่พี่โน่ด้วย ผู้จัดการด้วย แม่หนูด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันมวลรวม ๆ มันน่ารักอะค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ ก็ สามเจ็ด แล้วนะ เราก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
พอเขาอ่านแล้วเขามีแซวอะไรเราบ้างไหมคะ
ก็ไม่นะคะ
เขาเขินไหมพี่โน่อ่ะเขามี feel เขินไหมตอนวันเกิด
มี คือถ้า ถ้าแกล้งเล่นเขาเยอะ ๆ เขาก็เขินปกติ
แต่วันนั้นเราอวยพรเขาไปว่าไงอวยพรยังไง
อืม จำไม่ ได้ แต่ก็ ก็ปกติธรรมดาแหละค่ะ ก็แบบขอให้มีความสุข ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรง อะไรอย่างเงี้ย อืม ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
อย่างไอ้ความเขินของเขาที่เราบอกอะ ลักษณะท่าทางของเขามัน มันเป็นออกมายังไง?
โอ้โฮ ทุกคนอยากรู้ไปถึงแอ็กเลยเหรอ
เออ เพราะว่าว่าเราดูเขาแบบภาพ
หลายคนไม่เคยเห็นพี่โน่
ภาพเขาจะดูเป็นคนแบบว่าแบบเออดาร์ก
ขรึมๆไง
ๆ อะไรอย่าง
จริง ๆ ก็เวลาเขาแบบ แบบ เหมือนเวลาเขาโดนสัมเรื่องหนู อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นน่ะค่ะ
เออ
เขาก็จะเก็บ พยายามเก็บทรงนิดหนึ่ง
เก็บทรง
อา
ใช่แต่เขาก็จะแบบ พอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อานั่นคือเขินแล้ว
แบบ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เขิน
แต่ไม่เคยเห็นพี่โน่เสียงสองเสียงสามเสียงสี่แบบเขามีไหม
เออ ก็มีมั้งคะ แบบก็ ก็คงเสียงซอฟต์ ๆ แหละ แบบมันก็มีหลายสถานการณ์ที่มันก็ใช้เสียงที่มันไม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย มี
เช่นเช่นมีเช่นได้ไหมเช่นให้หน่อยได้ไหม
มันต้องยกตัว อย่าง
เออ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแหละค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เจอเขาเนาะเดี๋ยวเจอเขา
<chuckles>
และและแล้วนิชาชอบพี่โน่ในแบบไหนมากกว่ากันแบบ
ต้องให้เขาทำให้ดู
เท่ ๆขรึม
เสียงเข้ม
ๆหรือว่ายังไง
ได้ ได้หมดเลย
ๆน่ารักหมดเลย
ใช่
อ๋อ
อย่างปกติเขามีคำเรียกแทนหนูว่าอะไรครับ เขาเปลี่ยนไปไหมหรือว่า
จริง ๆ ก็ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อ เรียกแบบโตโน่ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ทุกคนได้ยินอะค่ะ ก็จะเรียกโตโน่ โตโน่ โตโน่ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกต๊อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยาธิน้อยอะไรอย่างเงี้ย
พยาธิน้อย
ทุกคนก็เห็นในแคปชัน
ไม่มีแบบบูบูบีบี้ที่รักอะไรเงี้ย
ไม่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 มีบูบูบีบี้
ส่วนตัวละส่วนตัว
ไม่ ไม่บูไม่บี้ค่ะ
ส่วนแต่ละ
จนถึงวันนี้ความรักมันก็ดูแบบมวล กลม กลมดีใช่ไหม แบบ
ใช่ มวลของหนัง สิบสี่ ครั้งวันนี้ก็ ก็
เออ
มวลดีนะคะ เป็นเป็นหนังเรื่องที่มีอบอวลความรักวัยรุ่น
อา อืม
ความรักครั้งแรก
เออ
ค่ะ ก็ดีค่ะ
อา
มันเหมือนฝ่าฟันกันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เออคู่เราอะ
คู่เราอ่ะ กว่าจะพิสูจน์ว่าเออ
ใช้เวลานานหลายปี
ความแบบ
อืม จริง ๆ หนูไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเลยอะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ ฝ่าฟันอะไร หนูก็สบาย ๆ กันอยู่แล้วอะค่ะ เราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มัน เป็นยังไง ก็แบบสบายชิล ๆ เรื่อย ๆ ก็
เออเขา
รู้จักกันไป ดูแลกันไป ซัปพอร์ตกันไป อะไรแค่นั้น
แต่ตั้งแต่สัมภาษณ์ณิชามาณิชาไม่เคยเรียกพี่โน่ว่าแฟนได้พี่ได้ยินเลยอะ
ก็ ก็มันไม่ได้เกิดการคุยกันน่ะ ถ้าหนูพูดมันก็ดูแบบ อึขึ้นมาเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแบบ อย่างที่บอกเราชิล ๆ อะแบบ
เออ
เราไม่ได้แบบ ต้องเป็นแบบนี้ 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 คือเราเป็นคู่ที่แบบ ที่ค่อนข้างจะ improvise มาก ๆ แบบไม่ได้แบบต้องมา fix อะไรตายตัวขนาดนั้น เราก็ ก็ชิล ๆ มาเรื่อย ๆ แล้วพอมันไม่ได้พูด แล้วถ้าจะให้หนูอยู่ดี ๆ มาพูด ม หนูก็รู้สึกแปลก ๆ นิดหนึ่งแบบเนาะ
อา
อืมค่ะ
ก็เหมือนให้พี่โน่พูดก่อนแหละ
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ หนูไม่ได้ต้องการ
เออ
ใช่ค่ะ อืม <chuckles>
การที่ไม่ได้ระบุสถานะทำให้เรารู้สึกสบายใจกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ
คือหนู สำหรับหนูการระบุหรือไม่ระบุมันไม่ได้สำคัญน่ะค่ะ มัน มันอยู่ที่การกระทำแล้วสิ่งที่เป็นมากกว่า มันสำคัญกว่า คือต่อให้ สำหรับหนูต่อให้เราจะเรียกอะไรก็ตาม แต่ถ้าความรู้สึกจริง ๆ หรือการกระทำของเรามันไม่ได้สอดคล้องกัน หรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น มัน มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไร อะไรเงี้ย อืม มันอยู่ที่การกระทำมากกว่า
ณิชาด้วยอายุอายุที่มันห่างประมาณสักสิบปีอะไรเงี้ยมันมีช่องไหม
แก๊ปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแบบเรื่อง
มันมี
แบบมีปัญหากันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ช่องว่างความคิดความคิดที่มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ย
คือคนเราทุกคนแบบมันไม่มีอะไรที่ตรงไปหมดอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปัญหาของ gap นี้ไม่มี
เรื่องอายุไม่มีเลย
ไม่ค่อยนะคะ หรือหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา ก็ไม่รู้ คือหนูก็รู้สึกก็ improvise ไปอะค่ะ ก็แบบเราคิดงี้ เขาคิดงี้ เราคุยกันก็จบ อะไรเงี้ย ไม่ได้มาคิดว่าแบบ โอ้โฮ มันคือปัญหาของระยะห่างของอายุนะ อะไรเงี้ย ไม่ได้คิดไปขนาดนั้นน่ะค่ะ
แล้วก็
บางบางคนอาจจะมองว่าเพราะเราเด็กกว่าเยอะอาจจะมีความเอาแต่ใจมากหน่อยไหมตรงนี้เรามีบ้างไหมคะฟีลแบบนั้น
ไม่ ไม่ค่อยมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะ
เหมือนความคิด
แล้วถ้าถ้าจะทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่อง
โอ้โฮ
เอาถึงว่าไม่ใช่เรื่องนี้พวกเนี้ย
ถ้าถ้าถ้าจะ
เออเออ
เถียงกัน
ไม่กินข้าว
ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องกินข้าวที่แบบถ้าพี่โน่บ่นเยอะ ๆ หนูก็จะแบบ โอ๊ย บ่นทำไมก็มันอยากกิน อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะมี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากค่ะ
อย่างพวกเราเป็นคู่ที่มีความคิดที่แบบเหมือนโตกันทั้งคู่ไหมคะแบบเหมือนมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่หรอกค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันโตไหม แต่ว่าหนูก็มีแหละค่ะ มุมเด็กมุมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรา เราก็มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองเลยค่ะ
ก็คือเรียกว่าทะเลาะกันน้อยเพราะว่าแบบเหมือนเปิดใจกันตลอดเวลารู้สึกไม่ดีต่อ
ใช่ค่ะ ก็จะคุยเลย อะไร
แสดงว่าที่ผ่านมาคบกันมาตลอดไม่มีทะเลาะเรื่องใหญ่เรื่องแบบใหญ่ๆไม่มี
เรื่องใหญ่ มันไม่เคยทะเลาะกันแบบ ต่อสู้อะค่ะ ไม่ ไม่เคยเป็นแบบนั้น เราถกกัน
มีแบบงอนๆกัน
มากกว่าว่าแบบฉันรู้สึกอย่างงี้ คุณรู้สึกอย่างงี้ มันเป็นอย่างงี้ โอเค งั้นเราเอาไงดี งั้น เอ๊ย อันนี้ณิชาต้องปรับนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นช่วยกันปรับนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็คุยกันได้ค่ะ มันไม่ได้แบบว่าต่อสู้เป็นฝั่งตรงข้ามกัน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็น
มีคุยเรื่องไกลๆไหมอนาคตอะไรกันบ้างไหมเออมองร่วมกันเลย
มองร่วมกัน
ไม่เลยค่ะ ตอนนี้อย่าง อย่างเดียวที่คุยกันคือใช้ชีวิตที่อยากทำให้เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ย ณิชาอยากไปงานสายไหน อยากจะทำอะไรแบบไปให้สุดเลย
อืม อืม
หนูก็เหมือนกัน ก็พี่เขาอยากทำอะไรก็ให้ทำให้สุดเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่า เออ ในตอนนี้ที่เรายังมีแรงกัน เราก็อยากให้แบบต่างคนต่างทำใน
อืม
พาร์ต ของตัวเองให้เต็มที่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย
แต่ถ้ามัน
เรียกว่า support กัน
ใช่ค่ะก็ซัปพอร์ตกันไป
ทุกเรื่อง
แต่ถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากให้ผู้ชายคนนี้เป็นคำตอบในชีวิตของเราในวันนั้น
โอ้โฮ หนูเป็นคน improvise มาก ๆ เลย <chuckles> คือหนูอะไม่ได้ fix ตายตัวแบบคิดมอง หรือแบบปักหมุดไว้ อะไรอย่างเงี้ย หนูไม่เป็นอย่างนั้นน่ะค่ะ แบบ เนี่ยวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาดูหนังก็แค่นั้นเลยอะ
ณิชาแต่แบบสำหรับผู้หญิงบางคนเขาอาจจะแบบวางแผนไว้ว่าสักสามสิบฉันจะแต่งอะไรเงี้ยไม่เลยเหรอ
ไม่วางค่ะไม่วาง ไม่วางค่ะตามความรู้สึกดีกว่าเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกใช่เดี๋ยวมันจะเป็นเอง
พี่ณิชาคะถ้าสมมติว่ามัน improvise ไปเป็นคนนี้จริงๆในอนาคตเราโอเคไหม
สมมุติเหรอคะถ้าถ้าถ้าเป็นมันก็โอเคอยู่แล้วอะค่ะคือถ้ามันมันก็คงจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วมันก็โอเคแล้วเราถึงได้อยู่ไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็เต็มที่ใน part ของตัวเองก่อนอะไรเงี้ยเออยังมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากทำในชีวิตอะ
เนี่ยโอเค
ค่ะ
โอเคคร
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ับ
ค่ะ